สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่ ใช้เลื่อยยนต์นะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เคยเจอแบบผมไหมครับ เวลาตัดไม้หรือเลื่อยไม้แล้ว โซ่มันจะชอบตีถังน้ำมันครับผม เพื่อนๆพี่ๆเคยเจอเหมือนผมไหมครับ เวลาตัดไม้หรือเลื่อยไม้ โซ่มันจะชอบตีถังน้ำมัน ผมก็เจอมามันมาครับผมนะครับหนึ่งรอยครับผม ดีนะ ที่เข้าไม่ลึกครับ แล้วถังน้ำมันยังไม่รั่วครับผม แต่ผมก็ได้ดัดแปลง ที่กันนะครับที่กันโซ่เวลามันขาดหรือมันตกครับ นี่ครับผมก็ได้ดัดแปลงที่กันโซ่ครับผม ผมก็ลองยางตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่โดนกับถังน้ำมัน ครับลองนี้ครับ ผมก็ดัดแปลงจากเศษเหล็กครับ ดัดแปลงจากเศษเหล็กครับผมนี่ครับ รอยเชื่อมอาจจะไม่สวยนะครับนี่ รอยเชื่อมอาจจะไม่สวยครับแต่ ทำแล้วให้มันพอใช้งานได้ครับผม เวลาประกอบก็จะประกอบแบบนี้ครับ นี่ครับ เวลาประกอบครับผม เราก็ขันน็อตตรงนี้แล้วก็ยึดน็อตตรงนี้ครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ร่องโซ่นะครับตรงนี้ร่องโซ่ก็จะมาอยู่ประมาณนี้ครับ เวลาโซ่มันขาดหรือมันอะไรมันก็จะมาตีเหล็กตัวนี้ครับแทนตีถังน้ำมันของเราครับ ถังน้ำมันของเราก็จะไม่แตกนะครับ เดี๋ยวจะประกอบนะครับ เดี๋ยวจะขันน็อตแล้วประกอบฝาครอบให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็เคยมีประสบการณ์ครับผม แตกมาแล้วครับหนึ่งอัน ถังน้ำมัน ถ้าจะแตกอีกก็ไม่ไหวครับ ตัวถังน้ำมันก็ แพงครับผม500-600 นะครับ พอขันน็อตอะไรเสร็จก็จะสนิทอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็สนิทครับผม มาดู ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็กันได้เหมือนกันครับนี่ เวลาโซ่ขาดปั๊บ แล้วก็มาตีตรงนี้ มันก็กันได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวจะใส่ฝาครอบนะครับ ใส่ฝาครอบแล้วก็ขันน็อต ให้ดูนะครับว่ามันจะสนิทกันไหมครับ มันพอตึงๆมือ นี่ครับ มันก็ปิดสนิทดีนะครับ กันขี้เลื่อยก็ได้ครับผมตรงนี้ กันขี้เลื่อยออกก็ได้ครับ ปกติจะมีแผ่นยางอยู่ตรงนี้ครับ พอดีมันขาด เราก็ใช้ตัวนี้กันแทนเลยครับ นี่ครับ มันก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับนี่ ตรงนี้ก็กันได้ครับ เห็นไหมครับนี่ ตัวที่เราทำเราก็ทากาวแล้วก็ตัดไอ้แผ่นยางนุ่มๆนะครับ แผ่นยางนุ่มๆติดไว้ แผ่นโฟมนะครับ ติดไว้เพื่อไม่ให้มันเสียดสีกับถังน้ำมัน ครับผม วันนี้ผมก็มาแบ่งปันไอเดียครับ เผื่อว่าใครอยากจะทำตามผมก็ทำได้ครับผม ใครอยากทำตามผมก็ได้ครับ ผมไม่หวง <laughs> แบบว่า ช่วยแชร์ความคิดครับ เผื่อว่าคนอื่นอยากจะลอกเลียนแบบอยากจะทำตามครับผม เพราะว่าถ้าจะซื้อตัวถังน้ำมันชุดนี้ก็แพงแพงครับชุดนี้ 500-600 นั่นครับ นี่ครับ เวลาถอดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็มันก็ไม่ได้ติดน็อตนะครับ เพราะว่าใส่โซ่ใส่อะไรได้ตามปกติครับ ตอนนี้จะเป็นนิเวสครับผม นิเวส 488 ตัวที่มีแยก ตัวที่มีแยกน้ำมัน ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ